โปรแกรมจิต 10 นาทีตอนเช้า ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา ขอให้คุณใช้ช่วงเวลาแรกของวัน ปลูกฝังจิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยคำพูดดีๆ ด้วยคำที่เป็นเชิงบวก จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำอย่างน้อย 90 วัน จนกว่าคุณจะกลายเป็นมัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนมีเงินเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความสุขกับเงินของฉัน ฉันมีความสุขกับเงินที่เข้ามาหาฉันในทุกๆวัน ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมีอิสระ ฉันเป็นผู้ให้ที่ดี และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันรักเงินและเงินก็รักฉัน เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีความสุขกับการดึงดูดเงิน เงินเป็นสิ่งหาง่ายสำหรับฉัน ฉันสามารถหาเงินได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันดึงดูดเงินเข้าบัญชีของฉันง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นในทุกวัน ฉันมีเงินมากมายมหาศาล ฉันรู้จักบริหารจัดการเงิน ฉันขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันใช้ชีวิตอยู่กับความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีความสุข ฉันเป็นมหาเศรษฐีที่มีสุขภาพแข็งแรง จักรวาลมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับฉัน ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดี งานที่ดี ผู้คนดีๆ ที่อยู่รายล้อมรอบตัวฉัน ความโชคดีอยู่ที่ไหน ที่ตรงนั้นมีฉันเสมอ ฉันมีไอเดียและสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันบริหารเงินได้อย่างอัจฉริยะ ฉันจัดการเงินได้เป็นอย่างดี ฉันมีมันสมองเงินล้าน ฉันดึงดูดเงินง่ายๆสบายๆ ฉันคือเศรษฐีแล้วในตอนนี้ ฉันมีเงินมากมายในบัญชีของฉัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีเซลล์ในร่างกายของคนประสบความสำเร็จ ฉันหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง เงินเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นเจ้านายของเงิน ฉันคือเทพีแห่งเงิน เงินซื่อสัตย์กับฉัน และพาเพื่อนของเงินเข้าบัญชีฉันอย่างมากมาย ฉันดึงดูดเงินจากทั่วทุกมุมโลก ฉันเสกสร้างเนรมิตสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดาย ฉันมีโชคชะตาขาขึ้น ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันคืออภิมหาเศรษฐีพันล้าน ฉันมีเงินพันล้าน ฉันมีสมองเศรษฐี ฉันหาเงินง่ายดายจากไอเดียและศักยภาพของฉัน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้อื่นมากเท่าใด ฉันยิ่งทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน อาชีพที่ฉันทำ ทำเงินให้กับฉันในทุกวัน ลูกค้ายินดีจ่ายเงินให้กับฉันด้วยความเต็มใจ ฉันรู้สึกดีกับเงินทุกบาทที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันขอบคุณเงินที่เงินอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับฉัน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งเงินพันล้านมาให้ฉันแล้ว ขอบคุณที่ทำให้ตัวฉันเป็นพลังแม่เหล็กในการดึงดูดเงิน ขอบคุณเงินที่เข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกทิศทาง ฉันโชคดีทางด้านการเงิน จักรวาลสนับสนุนฉันเสมอในทุกๆด้าน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินพันล้าน ฉันมีเงินพันล้าน ฉันร่ำรวยมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันปิติยินดีสำหรับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าบัญชีของฉัน เงินพันล้านเข้าบัญชีฉันแล้ว ฉันได้รับโชคลาภและข่าวดีในทุกวัน เงินพันล้านเข้าบัญชีของฉันง่ายๆ สบายๆ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานบวก ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานดีๆ ฉันอยู่เหนือพลังงานทั้งปวง ฉันมีจิตเศรษฐี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันคือเทพเจ้าแห่งเงินตรา โลกภายในของฉัน สร้างโลกภายนอกของฉัน โลกภายในของฉัน มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ฉันดึงดูดเงินทองได้อย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดความร่ำรวย ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง ฉันเห็นช่องทางและโอกาสทำเงินอยู่เสมอ ฉันเลือกทั้งการมีความสุข สุขภาพดี ความรักที่ดี และการมีเงินจำนวนมากมายมหาศาล เงินพันล้านทำงานหนักเพื่อฉัน เงินหาเพื่อนของเงินเพิ่มเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันชอบคนรวย ฉันจึงเป็นคนรวย เงินพันล้านหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกทิศทาง ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันเต็มใจรับเงินทุกบาทที่เข้ามา ฉันกำหนดชะตาชีวิตของฉันในทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่เลือกอยู่กับฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีคุณภาพชีวิตที่ดี ฉันคิดถึงแต่เงินที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชี ฉันมีเงินพันล้าน เงินทองเข้ามา เงินทองเข้ามา โชคดีเข้ามา โชคดีเข้ามา สิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของฉันล้วนเป็นเรื่องที่ดี ศักยภาพของฉันดึงดูดทุกอย่าง คนรอบตัวฉันมีแต่คนดีๆ เจ้านายเพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆทุกคนให้ความเอ็นดูฉัน ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ฉันเป็นคนรักความร่ำรวย ฉันชอบคนรวย เพราะฉันก็คือคนรวย ฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินตรา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันเชื่อมั่นในเงินพันล้าน ฉันลงมือทำแบบคนที่มีศักยภาพ ฉันมองเห็นโอกาสที่ดีในชีวิต เงินในบัญชีของฉันมากมายมหาศาล ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆในทุกๆวัน เงินเข้าบัญชีของฉันในทุกๆวัน ฉันมีสมองพันล้าน ฉันมีความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ